กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ หรือนักสะสมพระเครื่องนะครับที่กำลัง เก็บสะสมพระสมเด็จอยู่นะครับ ถ้าได้รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ผมก็ทำคลิปลงในช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับก็มีพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์นี้เกศจรดซุ้ม มีเส้นผ้าทิพย์ด้วยนะครับไม่ใช่องค์เสียดม นะครับแม่พิมพ์นี้คนละแม่พิมพ์นะครับ กับองค์คนเสียคนเด่นคนดังนะครับ พระองค์นี้ก็ สร้างจาก เปลือกหอย เผาไฟนะครับก็คือเนื้อปูนสุกนั่นเองนะครับ ลักษณะของเนื้อพระนะครับ ก็มี การลงรักมาด้วย นะครับพระแม่พิมพ์นี้ก็ลงรักน้ำเกลี้ยง นะครับนี่ก็คือสีรัก ที่ติดอยู่กับเนื้อพระนะครับ เนี่ย พระแม่พิมพ์นี้ปัจจุบันก็เริ่มค่อนข้างที่จะหาเจอได้ยากนะครับ ไม่ค่อยจะพบเจอแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเซียนมันตีเก๊ออกไปหมดนะครับ พระก็เลย สูญสลายหายไปบ้างนะครับ พระแท้เนี่ย ที่โดนพวกกลุ่มเซียนทั้งหลายนะครับ ที่มันบอกว่าไม่นิยมบอกว่าตีเป็นพระเก๊ตำหนิไม่ถูกพิมพ์ไม่ตรงนะครับ พระเหล่านี้ โดนกีดกันนะครับโดนตีเก๊ออกมาเป็นจำนวนมาก นะครับ แต่ทั้งๆที่ว่าเป็นพระแท้ทั้งหมดนะครับ เรารู้ได้ไงนะครับว่าเป็นพระแท้ นะครับ เราก็ต้องศึกษาที่รูปแบบการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยนะครับเอาสามวัดนี้เป็นหลัก นะครับ ล้วนแต่สร้างจากวัสดุชนิดเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยนั่นเอง นะครับเปลือกหอยที่นำมาสร้างนะครับบางขุนพรหมนี่เป็นเปลือกหอยเผาไฟทั้งหมดนะครับ ก็เป็นพระที่สร้าง จากแคลเซียมไบคาร์บอเนตนั่นเองนะครับก็คือนำเปลือกหอยเนี่ย ไปเผาไฟด้วยอุณหภูมิที่สูงนะครับ แล้วนำมาบดตำก็กลายเป็นเนื้อผงปูนสีขาวๆนะครับเหมือนกับปูนขาวทั่วไปเนี่ย นะครับกรรมวิธีการทำหรือการสร้าง ก็นำผงปูนเหล่านี้นะครับมานวดผสมกับน้ำนะครับเพื่อประสานตัวนั่นเอง ใส่น้ำว่านน้ำมันตังงิ้วลงไปนะครับ ปั้นพอเนื้อหมาดๆก็นำมากดลงในแม่พิมพ์ นะครับกดออกมาเป็นพิมพ์พระสมเด็จหลากหลายแม่พิมพ์นะครับ นั่นคือการสร้างการทำไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ แต่กระบวนการนะครับ พระบางองค์ก็ลงรักเห็นเด่นชัดบางองค์ก็ไม่ลงรักนะครับ เพราะว่าพระเขาสร้างหลายครั้งหลายวาระนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้านับจากที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านมรณภาพไปแล้วนะครับพระสมเด็จที่สร้างไว้ ทั้งหมด มีกี่พิมพ์กี่องค์นั้นก็ล้วนเป็นพระที่มีอายุการสร้างเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถศึกษาเรียนรู้ได้จากการเปลี่ยนแปลงของชั้นปูนนะครับในพระสมเด็จนั่นเอง นะครับเพราะว่าสร้างจากผงปูนเปลือกหอยนะครับย่อมมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากปูนสุกก็กลับกลายมาเป็นปูนดิบอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระองค์นี้สร้างจากเนื้อปูนสุกชัดเจนนะครับ เมื่อพระ มีอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับก็ย่อมก่อเกิดอะไรครับการคายน้ำคายความชื้นนะครับออกมาโดยอัตโนมัตินะครับ คายน้ำคายความชื้นก็ก่อเกิดรูปแบบความหดเหี่ยวลงไปนะครับหดแห้งเหี่ยวย่น ก็ก่อเกิดรูปแบบการงอกขึ้นมาเห็นไหมครับ ลักษณะเหล่านี้ก็คือการเปลี่ยนสภาพนะครับ การเปลี่ยนสภาพของเนื้อผงปูนนั่นเอง นะครับ ผิวพระจะแปลเปลี่ยนสภาพรูปแบบการงอกขึ้นมานะครับเป็นเม็ดเป็นผดเป็นไข่เป็นใหญ่ๆนะครับเป็นกระจุกกระแจะ นะครับบนพื้นผิว บางองค์ก็คายละอองปูนสุกออกมาเต็มนะครับ บางองค์ที่ผสมปูนดิบลงไปเยอะนะครับก็คือเปลือกหอยไม่เผาไฟเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นลักษณะของ ละอองปูนสุกเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเป็นพระที่ออกไปทางเนื้อแกร่งนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นละอองปูนสุกมาก และพระที่ถึงน้ำมันด้วยนะครับพระที่ฉ่ำน้ำมันลักษณะการงอกก็เกิดขึ้นได้น้อยนะครับ เกิดขึ้นได้น้อยกว่าพระที่อ่อนน้ำมันและออกไปทางเนื้อปูนสุกนะครับเช่นองค์นี้ เพื่อนๆดูนะครับการศึกษาและพิจารณานะครับ พระองค์นี้ ดูดีๆก็คล้ายๆพิมพ์องค์เสียดมเขานะครับแต่ไม่ใช่นะครับ บริเวณลำตัวหน้าอกเนี่ยไม่ใช่เส้นสังกตินะครับบริเวณนี้ก็คือลักษณะการงอกของชั้นปูนนะครับเนี่ย เป็นผลึกแคลไซต์นะครับจุดนี้เห็นไหมครับเราจะเห็นลักษณะเส้นใยที่อยู่ในเนื้อนะครับเป็นเส้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ กันเพื่อนดูนะครับ ในภาพต่อไปนะครับว่าลักษณะบริเวณนี้รูปแบบนะครับ การเกิดชั้นทับถมของอะลาโกไนต์และแคลไซต์นะครับมีหรือเปล่าในพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับ บ่งบอกได้ถึงความเก่า นะครับถ้าก่อเกิดชั้นเหล่านี้ เนี่ยจุดจุดนี้นะครับที่เราจะพิจารณานะครับที่เราจะส่องดูนะครับขยายดู ท่อนแขนนะครับเห็นไหมครับ จะเห็นลักษณะปูนดิบที่งอกขึ้นมาชัดเจนนะครับ ในพระแท้เนี่ยไม่ว่าสีสันวรรณะใดนะครับเพื่อนไม่ว่าสีสันวรรณะใดนะครับ เราจะเห็นลักษณะทางกายภาพเหล่านี้เหมือนกันหมด นะครับ เมื่อขยายด้วยกล้อง พัน เอ็กซ์ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยจะเห็นโครงสร้างข้างใน เหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าสีสันวรรณะใดไม่ว่าปูนสุกหรือปูนดิบ นะครับ เพราะว่าเป็นวัสดุตั้งต้นเหมือนกันนะครับสร้างจากเปลือกหอยเหมือนกัน ให้เพื่อนดูความแห้งเห็นไหมครับลักษณะผิวพระ แห้งไม่ฉ่ำไม่เปียกเลย นะครับ เพราะว่าสร้างมาเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีมาแล้วนะครับ จะมาแห้งมาเปียกมาชื้นมาอมน้ำมันอยู่ไม่ได้นะครับถ้าเป็น รูปแบบแบบนั้นก็คือเป็นพระโรงงานที่ทำมานะครับทำเก๊มาแน่นอน แล้วลักษณะพื้นผิวเพื่อนๆดูนะครับ เกิดการหดตัวแล้วก็งอกนะครับทับถมกันไปมานะครับนี่คือโครงสร้างของเปลือกหอยนะครับ ของผงปูนนั่นเอง ก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงนะครับกับเปลือกหอยที่มีอายุ หนึ่งร้อย สองร้อย ปี สามร้อย ปี นะครับจะก่อเกิดการเปลี่ยนรูปแบบโครงสร้างนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ รูปแบบการงอกขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็นใยๆเป็นไข่ๆเนี่ย เนี่ย นะครับที่เกิดขึ้น ในพระสมเด็จของแท้นะครับเพื่อนๆพยายามจดจำลักษณะกายภาพเหล่านี้เอาไว้ นะครับจดจำรูปแบบเหล่านี้เอาไว้ นะครับไม่มีกล้องพันเอกก็จริงแต่เพื่อนๆดูโครงสร้างในรูปแบบได้ นะครับดูลักษณะการเปลี่ยนแปลงได้ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูเป็นเม็ดเป็นผดกระจุกกระแจะเห็นไหมครับเป็นริ้ว มีลวดลายอยู่ในปูนดิบเหล่านี้ด้วยเห็นไหมครับ จุดเหล่านี้นะครับเป็นตัวชี้วัดว่า ลักษณะของพระองค์นั้นนะครับเนื้อพระองค์นี้ใหม่หรือเก่านะครับแท้หรือเก๊เนี่ย แต่ของเก๊ก็มีทำเลียนแบบนะครับของเก๊ก็มีทำเลียนแบบ แต่ยังไงก็ทำได้ไม่เหมือนนะครับเพื่อนๆต้องดูลักษณะของความหนึบแน่นการเกาะเกี่ยวยึดตัวของเนื้อปูนด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เขาอยู่กันมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วการเกาะประสานต่างๆนะครับ ก็เกาะยึดเกี่ยวอนุภาคของเนื้อปูนเห็นไหมครับเกาะเกี่ยวกันหนึบแน่น นะครับ พระเนี่ยถึงจะมีรอยปริก็แล้วแต่นะครับ แต่โครงสร้างเนี่ยนะครับ รูปแบบการเกาะประสานตัวกันนะครับ เกาะเกี่ยวกันอย่างหนึบแน่นนะครับเห็นไหมฮะ แล้วผิวพระก็หดแห้งเป็นธรรมชาตินะครับการเปลี่ยนสภาพของปูน สุกนะครับกลับกลายมาเป็นปูนดิบอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยจุดเหล่านี้ถ้าเราขยายด้วยกล้องนะครับที่มีกำลังขยายสูงเนี่ย จะเห็นลักษณะ ของชั้นแคลไซต์นะครับที่เกิดขึ้นแน่นอน นะครับ ผมได้ถ่ายภาพมาแล้วนะองค์นี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูในภาพต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูโครงสร้างในรูปแบบก่อนนะครับ ลักษณะที่จะเปลี่ยนแปลงในพระแท้นะครับดูบริเวณจุดเหล่านี้ เห็นไหมครับ ข้างในจะมีคล้ายๆเส้นใหญ่นะครับให้ดูคล้ายๆเส้นใหญ่ เป็นปุยปุยเมฆนะครับ จุดเหล่านี้นะครับก็เรียกว่าปูนดิบ จุดเหล่านี้ก็เรียกว่าอะลาโกไนต์และแคลไซต์นะครับที่งอกทับถมกันนะครับ ในพระแท้ลองส่องดูนะครับจะมีทุกองค์นะครับ ถ้าไม่มีลักษณะกายภาพเหล่านี้แล้วแสดงว่าพระองค์นั้นก็เป็นพระใหม่นะครับเป็นพระใหม่ ไม่ควรที่จะ หยิบจับหรือเช่าหานั่นเองนะครับ ถ้าเป็นของแท้นี่มั่นใจได้เลยนะครับโครงสร้างแบบนี้ลักษณะกายภาพโดยรวมแบบนี้นะครับ บ่งบอกได้ถึงความแท้และความเก่า นะครับ ดูความแห้งก็เป็นธรรมชาติแล้วนะครับเห็นไหมครับ ดูลักษณะการหดตัวของเส้นสายลายพิมพ์ดูที่ตรงข้อมือข้อศอกนะครับเพื่อนดู เห็นไหม ลักษณะการหดตัวแบบธรรมชาติเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นด้วยกลไกของกาลเวลานะครับ ฝีมือมนุษย์ยากนะครับที่จะทำเลียนแบบ รูปแบบเหล่านี้ได้นะครับ ทำได้ยาก พระเก๊ที่ผมเห็นทำมานะครับส่วนมากผิวพระก็จะชุ่มน้ำมันนะครับเปียกชื้น การเกาะเกี่ยวของเม็ดปูนก็ไม่เทียบเท่ากับพระยุคต้นนะครับหรือเขาปั๊มหรือเขาอัดมาก็ จะกลายเป็นพระเก๊ไปเลยนะครับก็คือเนื้อปูนเพชรที่แกร่งแข็งจนเกินจริงนะครับ ลักษณะแบบนั้นก็คือเป็นพระที่ เขาเรียกว่าเป็นพระปั๊มมานะครับ แต่ถ้าเป็นพระที่กดมือเนี่ยนะครับทำเก๊ก็แล้วแต่นะครับ จะทำให้ก่อเกิดรูปแบบการงอกปูนดิบ นะครับ เกิดมาลักษณะ หดเหี่ยวนะครับยุบตัวหดตัว เปลี่ยนสภาพของชั้นปูนเนี่ยนะครับเหมือนกับของแท้ที่ผ่านกาลเวลามานับร้อยกว่าปีนะครับผมบอกเลยว่าทำได้ยากนะครับ ไม่ใช่ทำได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พระเก๊เก่ามันไม่มีนะครับมีแต่เก๊ใหม่ทั้งสิ้นนะครับห้าหกสิบปีนั่นถือว่าเก๊นะครับเก๊ใหม่ นะครับ จะมาเก๊เก่าเทียบเท่ากับพระแท้ ที่สร้างมาแล้วนะครับเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็ย่อมทำได้ยากนะครับ และเพื่อนดูการหดตัวของเส้น เส้นแซมเนี่ยผ้าทิพย์เนี่ย เพื่อนดูสิครับ มีตรงไหนที่จะเรียบตึงบ้างนะครับเพราะว่าเนื้อปูนเกิดอะไรครับเกิดการเปลี่ยนสภาพนะครับ เกิดรูปแบบการเปลี่ยนสภาพนะครับงอกขึ้นมา ลักษณะแบบนี้นะครับงอกมาจากผิวพระทั้งสิ้นนะครับวิวัฒนาการอยู่ที่เปลือกผิวเลยนะครับจากชั้นในออกมาข้างนอก นะครับ เราดูได้เลยไม่ได้เป็นการโปะแต่งนะครับนำคราบมาโปะแต่งลงไปนะครับ รูปแบบเหล่านี้เกิดขึ้นจากภายในออกมาข้างนอกนะครับ เห็นไหมครับ จะก่อเกิดรูปแบบที่เป็นธรรมชาติ นะครับดูง่าย ลักษณะของพระแท้เนี่ย เนี่ยเพื่อนดูนะครับไม่ว่าด้านนอก ด้านใน นะครับ ลักษณะทางกายภาพเหล่านี้ บ่งบอกได้ถึงความเก่านะครับพระแบบนี้พวกเซียนไม่เล่นนะครับ ไอ้พวกเซียนมันไม่เล่น นะครับมันบอกว่าเนื้อไม่ใช่ ไม่ใช่เนื้อวัดระฆังนะครับ ผมถามหน่อยพระเนื้อวัดระฆังที่พวกมันเข้าใจเนี่ยครับไอ้พวกกลุ่มเซียนทั้งหลายที่ชี้ตำหนิที่เข้าใจ มันเป็นโซนเนื้อแบบไหนครับ ผมถามหน่อยเนี่ยแต่ละคนเนี่ยผมเคย ไปทักนะครับเคย พิมพ์คอมเมนต์ไปถามนะครับตอนที่พวกเขาไลฟ์สด แต่ไม่มีนะครับ พอเราถามรูปแบบหลักวิทยาศาสตร์วิชาการ พวกคนเหล่านี้ก็จะบล็อกนะครับ ก็คือไม่ตอบอะนะครับเพราะว่าตอบไม่ได้ไง นะครับว่าพระเนี่ย สร้างจากเนื้อผงปูนเนี่ยนะครับไอ้คำว่าไม่ใช่ของพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ คือคำว่าไม่ใช่เนี่ยเขาอธิบายไม่ถูกนะครับพวกนี้มันอธิบายไม่ถูก มันจดจำเฉพาะลักษณะพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับจดจำเฉพาะตำหนิจุดหนึ่งจุดใดนะครับเอามาเป็นที่ตั้ง เช่น นะครับ ติ่งตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้าติ่งตรงนี้เขาก็จะทำลูกศรชี้ไว้ต้องเป็นแบบนี้แล้วก็จดจำแล้วก็สอนกันนะครับบอกตกทอดกัน นะครับไอ้ลูกทรงลูกศิษย์ลูกหานะครับก็จะบอกกันว่าต้องเหี่ยวอ่าต้องเป็นเม็ดต้อง แกะแบบนี้เส้นซุ้มต้องโยต้องขยักตรงนั้นขยักตรงนี้นะครับ ทั้งๆที่ไม่เข้าใจเลยนะครับไอ้พวกนี้ไม่เข้าใจการเปลี่ยนสภาพของเนื้อผงปูนนะครับไม่เข้าใจการเปลี่ยนสภาพของผงปูนเปลือกหอยนะครับสารตั้งต้นเนี่ยนะครับวัสดุตั้งต้นที่นำมาสร้างพระเนี่ยมันไม่เข้าใจครับว่าก่อเกิดรูปแบบการงอกเปลี่ยนสภาพได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่มันนำมาชี้ตำหนิเป็นเม็ดๆก้อนๆเนี่ยนะครับ มันเป็นรูปแบบการงอกการเปลี่ยนสภาพของปูนดิบนะครับ ที่เกิดขึ้นในเนื้อพระสมเด็จ มาเกิดขึ้นทีหลังนะครับไม่ใช่เกิดขึ้น ตอนที่สร้างพระไม่ใช่เป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ ไอ้พวกนี้มันไม่เข้าใจไงไม่เข้าใจโครงสร้างไม่เข้าใจรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจุดไหนนะครับที่เป็นลักษณะการปูดบวมการงอกเนี่ยมันชี้เป็นตำหนิในพิมพ์หมดนะครับเข้าไปดูสิครับในหนังสือพระต่างๆเนี่ยนะครับถ้าไม่เชื่อผม นะครับมันชี้เป็นตำหนิหมดเนี่ยถ้าเป็นตรงนี้ก็ต้องชี้ว่าเป็นสังกตินะครับ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ นี่คือโครงสร้างของปูนดิบนะครับ ดูการเปลี่ยนสภาพของโครงสร้างชั้นไหนดีครับ รูปแบบเหล่านี้เกิดขึ้นภายหลังนะครับเกิดขึ้นภายหลัง สร้างพระมาเนี่ยไม่มีนะครับรูปแบบของปูนดิบและแคลไซต์เหล่านี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื้อพระตอนที่สร้างใหม่เป็นปูนสุกนะครับ เป็นเนื้อผงปูนสีขาว นะครับ พวกนี้มันไม่เข้าใจโครงสร้างเลยเนี่ยถ้าเป็นเม็ดแบบนี้นะครับนี่เขาจะบอกว่าเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับทำลูกศรมาชี้ระโยงระยางเต็มไปหมดทั่วองค์อะนะครับ ตำหนิในพิมพ์ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นไอ้ขอบล่างฟันหนูก็เหมือนกันนะครับปัญญาอ่อนทั้งเพ นะครับ ขอบล่างฟันหนูตำหนิตรงนี้ไม่บอกกันนะครับผมบอกเลยว่าปัญญาอ่อนล้วนๆนะครับ เนื้อปูนนี่เกิดการเปลี่ยนสภาพได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเอาตำหนิตรงหนึ่งตรงไหนนะครับ จุดหนึ่งจุดใด ตายตัวไม่ได้นะครับ เราต้องดูที่รูปแบบกายภาพโดยรวมเนี่ยนะครับลักษณะการงอกความบดแห้งเหี่ยวย่นนะครับรูปแบบการเปลี่ยนสภาพ เพราะว่าเป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับเพื่อนไม่ใช่เป็นเนื้อดินนะครับไม่ใช่เป็นเนื้อพลาสติกเนื้อเรซินนะครับ ที่จะไม่เปลี่ยนสภาพเลย นะครับเมื่อเรานำไปศึกษาเปรียบเทียบกับวัสดุตั้งต้นก็คือเนื้อผงปูนเนี่ยเปลือกหอยเนี่ยนะครับในเปลือกหอยเนี่ย ย่อมมีการเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ งอกขึ้นมาเป็นตะปุ่มตะปำนะครับเป็นผลึกบ้าง นะครับ ไปดูสิครับเปลือกหอยที่มีอายุหลายๆร้อยปีนะครับ การเปลี่ยนสภาพในพระสมเด็จก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย เป็นแนวทางเป็นหลักการที่เราควรที่จะนำมาพิจารณาและศึกษานะครับ ไม่ใช่ว่าดูแต่ตำหนิจุดนั้นจุดเดียวนะครับเป็นตัวชี้วัดนะครับเห็นไหมครับตั้งหัวข้อแต่ละคนโอ้โห นะครับ จุดนี้ก็ไม่บอกใครนะครับเป็นความลับ นะครับตกทอดกันมา แม่งขี้โม้ทั้งเพ นะครับ สรุปไม่รู้เรื่องกันสักคน แล้วทำหนังสือพระมานะครับชี้ตำหนิระโยงระยางเต็มไปหมด นะครับโดยไม่รู้เลยว่าลักษณะการเกิดลักษณะการงอกจุดเหล่านี้มันเกิดขึ้นภายหลังนะครับ วิวัฒนาการมาทีหลัง นะครับ แล้วชี้ตรงเม็ดผงเนี่ยต้องชี้ทุกจุดทุกองค์นะครับ เม็ดผงเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเห็นติดเด่นชัด ทุกองค์นะครับบางองค์ก็ฝังอยู่ในเนื้อนะครับ มันขี้โม้กันทั้งเพสรุปแล้วนะครับตกลงเนี่ย เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาทักเข้ามาตอบเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเขาศึกษาจากในหนังสือเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องนะครับไม่เคยเข้าใจเลย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับจะเข้าใจได้ไง นะครับตำหนิก็ตรงเหมือนของมันนะครับพิมพ์ก็เหมือนของมัน แต่พอนำไปให้มันดูมันบอกว่าเป็นของเก๊อีกนะครับ แล้วใครจะไปเข้าใจล่ะครับรูปแบบของพวกมึงนะครับไอ้พวกสีตำหนิเนี่ย นะครับ เพื่อนๆต้องดูโครงสร้างรูปแบบการเปลี่ยนแปลงนะครับ ลักษณะความหดแห้ง หนึ่งพระต้องไม่ ชื้นไม่เปียกนะครับ เพราะว่าสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับกลิ่นในแทบไม่มีแล้วถ้าพระองค์ไหนยังมีกลิ่นนะครับแสดงว่าเป็นพระเก๊ทันทีนะครับถึงท่านจะนำไปรวมกับพระใหม่ก็แล้วแต่นะครับเนื้อปูนอาจจะดูดกลิ่นมาบ้างแต่ นะครับสักพักหนึ่งก็กลิ่นนี้จะหายไปนะครับเพราะไม่ได้เกิดมาจากองค์พระไงครับ แต่ถ้าว่าพระองค์นั้นมีกลิ่นตุตุมีกลิ่นคล้ายๆพระใหม่นะครับแสดงว่าเป็นพระเก๊ทั้งสิ้น นะครับพระแท้จะไม่ก่อเกิดรูปแบบของกลิ่นแล้วนะครับเนื้อปูนเขาแห้งสนิทแล้ว เกิดการเปลี่ยนสภาพแล้วนะครับคายน้ำคายความชื้นออกมาหมดแล้ว นะครับจะไม่มีรูปแบบของกลิ่น นะครับ ถ้ามีกลิ่นอยู่ก็รับรองนะครับเก๊ทั้งดุ้น นะครับไม่ต้องไปเช่าเลยถ้ามีกลิ่นนะครับ เนี่ยเพื่อนดูความแห้ง ของเนื้อปูนเห็นไหมครับลักษณะการงอก ก็คือการเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบโดยไม่เรียบตึงนั่นเองนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แบบนี้ก็เรียกว่าแท้ นะครับนี่คือโครงสร้างของเนื้อผงปูนประคอยนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้ ไปดูด้านหลังสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะไปดูลักษณะของแคลไซต์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์นี้นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ เมื่อเราขยายขึ้นมาเห็นไหมครับรูปแบบกายภาพ เหมือนเปลือกหอยไหมครับ มีโครงสร้างการงอก เห็นไหมครับ การเปลี่ยนสภาพของเปลือกผิว จะไม่เรียบตึงเห็นไหมครับมีโครงสร้างการเปลี่ยนสภาพนะครับชั้นรักก็ยังพอหลงเหลืออยู่บ้างเพื่อนดูสิครับ เนี่ย เกาะเกี่ยวกันนะครับ ละเอียด ไม่เรียบตึงเลยนะครับนี่คือลักษณะของพระแท้ นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลง ไปดูในเปลือกหอยก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แต่เปลือกหอยที่มีอายุหลายๆร้อยปีนะครับเมื่อเราขยายด้วยกล้องเนี่ย จะมีลักษณะการเกิดของแคลไซต์ที่เยอะกว่าพระสมเด็จนะครับ เพราะฉะนั้นในพระสมเด็จเราก็ดูได้จุดหนึ่งจุดใดก็แล้วแต่นะครับสามารถที่ส่องพิจารณาได้ นะครับ อย่างเพื่อนดูสิครับ ลักษณะการหดตัวเห็นไหมครับกายภาพต่างๆเหมือนกับเปลือกหอยทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้นะครับธรรมชาติแบบนี้บ่งบอกได้ถึงความแท้นะครับแน่นอนเหมือนกันถ้าเราไม่ได้ มีกล้องพันเอ็กซ์นะครับมาขยายเนี่ยเราก็ดูลักษณะกายภาพโดยรวมนะครับ ผิวพระเห็นไหมครับ ไม่เปียกเลยมีแต่ความหดแห้งมีแต่ความเหี่ยวย่นนะครับมีแต่รูปแบบการงอก ที่ซับซ้อนกันไปมาเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยเป็นชั้นๆนะครับ เมื่อเราเข้าใจโครงสร้างและธรรมชาติเหล่านี้แล้วนะครับ ก็บ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้มีความเก่าแล้วแน่นอนนะครับ เพราะเกิดการเปลี่ยนสภาพแล้วจากปูนสิบอ่าปูนสุกนะครับ แคลเซียมคาร์บอเนตเป็นปูนดิบนะครับไบคาร์บอเนตก็คือปูนสุก แปลเปลี่ยนสภาพกลับคืนมาเป็นปูนดิบอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นคือวิวัฒนาการนะครับ เมื่อแปลเปลี่ยนมาเป็นปูนดิบนะครับก็วิวัฒนาการเกิดมาเป็นแคลไซต์ เกิดมาเป็นลาโกไนต์แล้วก็แคลไซต์อีกทีหนึ่งนะครับนั่นคือธรรมชาติการวิวัฒนาการของเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย ทีนี้ไปดูภาพถ่ายนะครับที่ถ่ายด้วยกล้องที่มีกำลังขยายสูงนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ มาดูนะครับในภาพถ่ายที่มีกำลังขยายสูงนะครับ เมื่อเราถ่ายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับเราก็จะเห็นลักษณะกายภาพเห็นไหมครับ ด้านในจะเป็นปูนดิบ นะครับเป็นปูนดิบ และมีลักษณะการงอกเป็น คล้ายๆก้อนเมฆเป็นปุยฝ้ายนะครับเกาะเกี่ยวกันเป็น โครงสร้างนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็จะก่อเกิดผลึกแคลไซต์ขึ้นมานะครับลักษณะการกระจายตัวนะครับของ อนุภาคของ ปูนสุกปูนดิบนะครับ อนุภาคของ อะลาโกไนต์เห็นไหมครับ จะกระจายตัวเป็นก้อนเมฆนะครับถ้าไม่มีรูปแบบการกระจายตัวเขาแสดงว่าเป็นพระที่ทำเก๊มานะครับของแท้ก็ต้องกระจายนะครับดูแล้วคล้ายๆก้อนเมฆเลยนะครับเนี่ยกระจายอยู่ทั่วเลยในจุดๆนี้นะครับ มีชั้นทับถมที่มีปูนดิบนะครับอะลาโกไนต์แล้วก็แคลไซต์นะครับแคลไซต์ก็จะเป็นผลึกขาวๆเล็กๆนะครับ เนี่ย เขาเรียกว่าโครงสร้างทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับ ซับซ้อนทับถมกันมาหลากหลาย นะครับ ในพระแท้จะก่อเกิดลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะกว่าจะวิวัฒนาการมาได้นะครับก็ต้องใช้เวลาเป็นร้อยกว่าปีนะครับ ไม่ใช่จะทำเก๊ห้าหกสิบปีแล้วจะก่อเกิดลักษณะกายภาพเหล่านี้นะครับ พระองค์นี้ก็บ่งบอกได้ถึงความเก่าและความแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆก็จดจำลักษณะกายภาพสีสันวรรณะนะครับรูปแบบความหดแห้งนะครับรูปแบบการงอกของเนื้อผงปูนนะครับเอาไว้ด้วยนะครับ เห็นเพื่อนดูสิครับ โครงสร้างของเขาจะกระจายตัวนะครับเป็นก้อนเมฆเห็นไหมครับ เนี่ย เกาะเกี่ยวกันนะครับเชื่อมโยงกันถึงไปหมด เห็นไหมครับเนี่ย ไม่ได้ลอยขึ้นมาเป็นก้อนๆเม็ดๆเหมือนกับเม็ดพลาสติกนะครับ ก็จะมีรูปแบบการกระจายตัว เห็นไหมครับ เป็นคล้ายๆก้อนเมฆ นะครับเกาะเกี่ยวกันในโครงสร้างเหล่านี้ เนี่ยบ่งบอกได้ถึงความเก่านะครับ อะลาโกไนท์เห็นไหมครับเป็นใย เนี่ยเป็นเส้นใยเหลืองๆเนี่ยนะครับนี่คืออะลาโกไนท์ นะครับที่เกิดขึ้นในเนื้อผงปูนเปลือกหอยที่มีอายุการสร้างนะครับเกินหนึ่งร้อยยี่สิบปีขึ้นไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นของเก๊เก่านะครับ ที่ไอเซียนเต้ยทั้งหลายนะครับไอเซียนไอเซียนตำหนิทั้งหลายบอกว่าเก๊เก่าเป็นร้อยปีไม่มีนะครับ ไม่มีเก๊คือเก๊ล้วนๆเก๊ทั้งรุ่นนะครับไม่มีคำว่าเก๊เก่านะครับ มีแต่ของแท้ทั้งนั้นนะครับก็มีแต่ของเก่า อย่างเพื่อนดูนะครับ เราก็จะเห็นโครงสร้างข้างในที่ชัดเจน เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณพระพักตร์ นะครับ เมื่อเราขยายด้วยกล้องเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นโครงสร้าง ของ อะลาโกไนท์แคลไซต์นะครับชัดเจนเห็นไหมครับ ดูแล้วอยู่ในรูปการกระจายตัว เห็นไหมครับเป็น ผลึกใสๆ นะครับแล้วดูคล้ายๆปุยก้อนเมฆ กระจายตัวกันเป็นโครงสร้างชัดเจนเห็นไหมครับ ลักษณะอย่างนี้บ่งบอกถึงอายุของพระนะครับองค์นั้นๆว่ามีอายุการสร้างเกินหนึ่งร้อยยี่สิบปีขึ้นไปแล้วนะครับ เนี่ยบ่งบอกได้ถึงความแท้และความเก่า ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับเพื่อนๆก็จดจำลักษณะเหล่านี้เอาไว้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อกล้องพันเอ็กมานะครับ เมื่อท่านถ่ายเนี่ยนะครับท่านต้องดูโครงสร้างให้เป็น ดูสเกลให้ได้จำจดจำสเกลให้ได้นะครับ เนี่ย บริเวณที่เกิด ชั้นแคลไซต์เนี่ย นะครับ ขยายขึ้นมาส่องดูก็จะเป็นคล้ายๆก้อนเมฆเลยนะครับกระจายตัวกันดูแล้วมันคล้ายปุยก้อนเมฆนะครับ เนี่ยก็เรียกว่าโครงสร้างของแคลไซต์นะครับ อะลาโกไนท์ก็จะเป็นเส้นใยเหลืองๆอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับอะลาโกไนท์นะครับ เนี่ย เมื่อเพื่อนๆจดจำลักษณะรูปแบบเหล่านี้ได้นะครับก็ไม่พลาดนะครับก็ไม่พลาด นะครับแน่นอนเพื่อนมีโอกาสจะได้ของแท้มาครอบครองมาเก็บสะสมแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็จดจำรูปแบบเหล่านี้เอาไว้ดีนะครับ สีสันวรรณะกายภาพของพระนะครับพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ ทั้งหมดสามารถที่จะใช้มาประกอบในการศึกษานะครับเก็บสะสมพระแท้ได้ทั้งหมดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปก็จะนำพระแท้มาบรรยายเพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ